โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager เหมือนเดิมครับนะก็ตอนนี้ฮะ เกมสุดท้ายอีกแล้วนะชอบมาเป็นเกมสุดท้ายนะครับเป็นเกมที่ความหวังของเรานะความหวังของเราซึ่งผม stay อยู่ World 2นี่มันนานมากแล้วซึ่งอยากจะขึ้นเหลือเกินแต่ว่าด้วยความที่ว่าแผนมันยังไม่โหดพอที่จะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นสักทีนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ stay มา3รอบหรือเปล่า เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน stay กี่รอบก็ช่างมันนะเอาเป็นว่าเราเหลือ3แต้มเท่านั้นนะครับเกมสุดท้ายฮะไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปครับ ทีมเดิมครับเปลี่ยนแค่บูตาเกนโยครับลงมาแทนหลุยส์ซัวเรสครับไป ผู้โชคดีขอเป็น World 3ได้ไหมโอ้เป็น World 2ครับซึ่งชนะเยอะกว่าเรามาด้วยครับชนะ1 2 3 4 5ชนะมา5ครับ เขาก็เกมสุดท้ายเหมือนกันนะฮะ โอ้โหซึ่งเป็นแผนเจาะเข้ากลางมาอย่างนี้ต้องบอกเลยครับว่า ผมค่อนข้างที่จะเสียวโดนทะลุช่องตรงกลางโดยเฉพาะตัวโรนัลโดเนี่ยนะฮะ เอาละครับ ต้องมาดูกันครับว่า ทีมเราจะทำได้ดีขนาดไหนครับและทีมคู่ต่อสู้จะทำได้ดีขนาดไหนเริ่มเคลียร์บอลครับลิเวอร์พูลเคลียร์บอลก่อนนะเซอร์กิโอ รามอส พอลสโค บูตาเกนโย เปาโลมาดินี่ให้มาตรงกลางแล้วจับบอลล้นแต่ว่าเมสซี่ครับเอาละฮะบูตาเกนโยมีพื้นที่ขึ้นมาแล้วเดียโก้มาราโดน่า ยังไม่หักเข้าในครับเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเติมขึ้นมาแล้วจังหวะนี้มีแล้วตรงกลาง บอลอยู่ที่มาราโดน่าอีกครั้งครับ พยายามวนหาเพื่อนอยู่เอาครับจับบอลล้นครับจังหวะนี้แต่ว่ายังมาเร็วครับเอาบอลกลับมาเล่นได้ครับบูตาเกนโย เดียโก้มาราโดน่ามองหาเพื่อนด้านในล็อกเข้ามาจะตัดเข้ามายิงหรือเปล่ายังไม่เข้าครับล็อกอยู่แล้วตอกส้นมาลูกนี้เปิดตีพลาดแล้วครับลุดกุยลิตเอาแล้วครับตรงกลางสวนยาวๆครับโรนัลโดถึงหรือเปล่าโรนัลโดส่งกลับมาแต่ว่าโอ้โหเพื่อนเติมไม่ทันนะ โอ้โหจ่ายพลาดครับมาราโดน่าครับจังหวะโดนสวนมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วโอ้โห ฝั่งตรงข้ามจ่ายบอลพลาดนะฮะ เลโอเนลเมสซี่ พยายามแย่งหม่งกันอยู่แต่ว่าบอลกลับมาเป็นของคู่ต่อสู้ครับเอาละครับขึ้นมาตรงกลางจริงๆด้วยครับแล้วเจาะมาทางด้านกาบขวาแล้วหม่งลูกนี้ครับโอ้โห มีโอกาสที่จะโดนนะแต่ลูกหม่งมันไม่แรงเท่าไหร่ครับเอาแล้วให้อย่างนี้อันตรายเลยครับ โอ้โหดีครับรามอสส่งไปไม่พลาดนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับออเลสกาครับ เติมมาทางด้านริมเส้นบ้างครับลิเวอร์พูลยังมาได้เรื่อยๆครับบูตาเกนโยให้ไม่ค่อยดีแต่ว่าเมสซี่แก้ได้ครับแล้วบูตาเกนโยครับมองหาเพื่อนด้านใน ลินิเกอร์ให้บูตาเกนโยตรงกลางมีมาราโดน่ายืนค้ำอยู่แล้วให้มาโอ้โหพลาดแล้วครับจับบอลแรกไม่ดีแต่บูตาเกนโยจับบอลแรกพลาดอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหทั้งสองคนเลยนะกองหน้าคู่ของเราครับ เปอร์ตีพยายามเข้าไปสกัดจังหวะนี้ฮะ เอาละครับมาทางด้านริมเส้นครับมีเติมขึ้นไป1คนแต่ให้มาตรงกลางครับ แล้วให้ขึ้นไปทางด้านเอ็มบัปเป้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับลุดกุยริดให้มาลูกนี้โอ้โหถึงด้วยครับแล้วโยนลูกนี้สวยครับ โอ้โหชกออกมาได้ครับ แล้วเคลียร์ขึ้นไปเลยครับแม่จังหวะนี้บอลออกข้างไปแล้วครับ ลิเวอร์พูลโดนกดดันอย่างหนักเลยฮะตอนนี้ครับแม้แต่โอกาสเข้าทำประตูลิเวอร์พูลก็ไม่มีนะฮะ ซึ่ง ต้องมาลุ้นกันต่อว่าแท็กติกกับแผนของเรามันจะสามารถเอาประตูจากทีมนี้ได้หรือเปล่าครับเพราะเขาก็ต้องการเหมือนกันนะชัยชนะนัดสุดท้ายนี่ครับ ต่างฝ่ายต่างต้องการ3แต้มซึ่ง ไม่มีใครยอมแน่นอนครับ จังหวะนี้ครับเปอร์ตี โหต้องชมทีมคู่ต่อสู้ที่เข้ามาบีบพื้นที่ได้เร็วมากครับ ทำให้ลิเวอร์พูลนี่แทบจะเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับตรงกลางขึ้นบอลไม่ได้แล้วลามอสพลาดแล้วครับ แล้วไม่ฟาวด้วยครับแต่ว่าสโคมาซ้อนได้ทันครับลามอสยังไม่ลุกด้วยฮะจังหวะนี้ครับแล้วลุกขึ้นมาแล้วครับเซอร์กิโอรามอสแล้วยิงไกลโอ้โหยิงจังหวะแรกแต่บอลมันไม่แรงครับ นอยเออร์สาดขึ้นหน้ามาโดนกุยลิตเก็บได้หมดเลยครับตรงกลางครับมีทั้งเปอร์ตีทั้งกูลิตครับ กุยลิตครับ ลูกากูฮะโดนสกัดได้โดยเร็วเนเมซี่ครับ จังหวะนี้ลูกากูทุ่มเข้ามาครับ เอ็มบัปเป้ให้ลูกากูล็อกหนึ่งทีแล้วโยนโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นแบ็คที่พิวมากนะสำหรับลูกากูตัวนี้ครับ แล้วบอลเป็นของลิเวอร์พูลบ้างครับมาราโดน่าเติมขึ้นไปแต่เพื่อนยังให้ไม่ได้ครับเอาละครับส่งกลับมาด้านหลังแล้วโดนสกัดได้ครับจอร์ดี้อัลบ้าครับเป็นคนที่ทำได้เสียบอลบ่อยมากนะสำหรับแบ็คคนนี้ฮะ นอยเออร์สาดขึ้นมาลูกนี้แล้วจะได้หรือเปล่าเอาแล้วครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าหรือว่าฟาวกันก่อนก็ไม่แน่ใจนะฮะเอาครับจังหวะนี้โยนมาแล้วหม่งคืนมาครับ เมสซี่เติมขึ้นมา ล็อกหนึ่งทีเมสซี่โดนลูกากูเก็บได้หมดเลยครับวันนี้ครับ บูตาเกนโยโอ้โหแล้วให้พลาดครับ เอาละฮะหมดครึ่งแรกครับ ทางด้านคู่ต่อสู้เรากดเลยครับ คุณ ZZZ225 นะฮะต้องบอกว่าเขาก็ต้องการ3แต้มเท่านั้นครับ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมต้องการ3แต้มนะฮะคือเขาก็มาเต็มเหมือนกันครับตอนนี้ครับเขาต้องการเกมสุดท้ายครับเพื่อให้ดีที่สุดนะ ส่วนผมก็ต้องการเกมสุดท้ายนี้ให้ดีที่สุดเหมือนกันครับ เอาละครับจังหวะนี้เดียโก้มาราโดน่าล็อกครับส่งกลับมาแรงแต่ว่าเพื่อนยังรับได้แล้วมีพื้นที่แล้วครับตรงกลางแต่ว่าชิ่งกันอยู่ครับยังหาจังหวะสับไกลไม่ได้แล้วให้มาลูกนี้โล่งๆแล้วครับยิงเรียบร้อยครับเสาแรกฮะโอ้โห กาลี่ลินิเกอร์ครับ ศูนย์หน้าดาวยิงที่คมที่สุดของทีมครับแล้วเป็นความหวังของทีมด้วยครับแกสับไกลยิงจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับ หาพื้นที่ยืนได้ดีครับแล้วมีโอกาสสับไกลครั้งแรกของแกแล้วทำได้เลยครับถึงลูกยิงจะไม่แรงแต่ว่าทิศทางค่อนข้างชัวร์นะฮะแล้วลินิเกอร์เข้าไปประกบครับเอาแล้วครับ ทางฝั่งคู่ต่อสู้ของเราครับขึ้นเกมมาติดครับจังหวะนี้ฮะ เดียโก้มาราโดน่าครับโดนประกบอยู่2คนครับพอสโค เปอร์ตีเลโอเนลเมสซี่พยายามจะไปเองเมสซี่แต่ว่าโอ้โหไม่ยอมจริงๆครับทางฝั่งด้านคู่ต่อสู้นี่ พยายามสกัดเมสซี่เอาไว้แล้วไม่ฟาวด้วยนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับต้องบอกว่าเอาอยู่จริงๆครับเนี่ยฮะลูกากูเป็นคนที่ต้องบอกว่าเลี้ยงบอลคล่องมากนะแบ็คคนนี้ฮะ โอ้โหรามอสเคลียร์จังหวะนี้นี่ถ้าโดน คนขึ้นมานี่จะพลาดเอานะฮะเซร์คิโอรามอสครับ เอาครับเล่นสั้นๆครับมานูเอลนอยเออร์ครับกอเรสกาลากขึ้นมาเองเลยครับมองหาเพื่อนแต่ว่ายังไม่ให้ครับจังหวะนี้แล้วพลาดแล้วครับ เมสซี่ประกบอยู่ฮะกอเรสกาพยายามตามไล่บอลคืนมาครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้ขึ้นมาแล้วทำออกเองด้วยครับ เลโอเนลเมสซี่ บอลอยู่ที่เมสซี่อีกครั้งหนึ่ง บูตาเกนโยมองตรงกลางมีลินิเกอร์แล้วให้พลาดแล้วครับแต่สโคยังตามมาเก็บได้ทัน ด้านล่างมีจอร์ดี้เติมยาวขึ้นไปแต่ว่าเพื่อนยังไม่เห็นนะฮะ จังหวะนี้ครับจอร์ดี้เติมขึ้นมาอีกแล้วตรงกลางมีเพื่อนครับจอร์ดี้ล็อกแล้วเสียบอลอีกแล้วครับจอร์ดี้อัลบ้าครับ เอาแล้วครับมีพื้นที่ให้สวนแล้วครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ ให้ไม่ดีนะฮะ กอเรสกาพยายามลากเปิดพื้นที่แล้วมีสโครับบอลครับทำชิ่งกันครับกองหลัง2คนแล้วลามอสต้องโยนทิ้งเลยครับเพราะถูกกดดันอย่างหนักนะฮะ ซึ่งถ้าเกมยังเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วมีโอกาสถ้าโดนตีเสมอได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะยิงอีกลูกไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเกมตรงกลางของลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้ครับ เนี่ยครับนานๆทีจะได้ขึ้นมาทีแต่ก็มีโอกาสได้บุกบ้างแล้วครับ ถ้าหลุดการกดดันตรงกลางมาได้เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะแต่ว่าถ้าสมมติโดนกดดันอยู่เนี่ยขึ้นเกมไม่ได้นะฮะ เอาแล้วบอลกระเด็นมาตรงกลางแต่ว่าโอ้โหเข้าสกัดกันได้แล้วเมสซี่ยังมาต่อได้ครับมองหาเพื่อนเปอร์ตีให้มาบูตาเกนโย ลากขึ้นมาจังหวะนี้พอลสโคโอ้โหสโคพยายามจะล็อกแล้วโดนสกัดที่บอลนะฮะโดนสกัดที่บอลแล้วคู่ต่อสู้ก็เตะทิ้งออกไปครับเคลียร์จังหวะนี้ครับ บูตาเกนโยไปรับบอลจากลีนิเกอร์ฮะเลโอเนลเมสซี่ชิ่งมาบูตาเกนโยพยายามจะเล่นเองครับแต่ว่าโอ้โหแล้วเปิดมาได้แต่ว่าบอลมันเข้าไปลึกครับแล้วผู้รักษาประตูชกทิ้งออกมาฮะ บอลอยู่ที่อเล็กซานโดร ไหลมาคริสเตียโนโรนัลโดครับอเล็กซานโดรอีกครั้งหนึ่งฮะ
แล้วฉันก็ล้มลง
เอาแล้วชนกันเองครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับลินิเกอร์ทำชิ่งกับพอสโคเมสซี่ เอาละครับมีโอกาสแล้วครับหน้ากรอบเขตโทษตอนนี้ต้องมีโอกาสได้ยิงแล้วเมสซี่ยิงไปติดแล้วโอ้โหติดเปอร์ตีเต็มๆเลยฮะ จังหวะเมื่อสักครู่ครับวิ่งไปชนกันเองครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะว่า จะเกิดบั๊กอย่างนี้ขึ้นนะฮะ กอเรสกาขึงไว้ครับเพื่อดึงเวลาครับแล้วจังหวะนี้ทด1นาทีแล้วเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายของคู่ต่อสู้ครับ ถ้าเขาทำได้จังหวะนี้จะตีเสมอนะฮะแต่ว่า ต้องมาดูกันอีกครั้งครับว่าการบุกครั้งสุดท้ายจะดีหรือเปล่าแล้วให้พลาดครับแล้วหมดเวลาครับโอ้โห หมดเวลาครับ โอกาส2ครั้งเท่ากันครับแต่ว่าเฉือนชนะมาได้อย่างหวุดหวิดครับ ตรงกลางนี่สู้ไม่ได้เลยนะสู้ไม่ได้เลยครับ แล้วเลื่อนขั้นครับโอ้โห ขึ้นมา World Class ครั้งที่2เองนะของ rank ครั้งนี้ของผมนะฮะจากที่ผมเคยขึ้นมาตอนแรกๆตอนที่รีใหม่ๆแล้วฮะ <laughs> แล้วผมก็ล่วงลงไปยาวๆแต่ผมเพิ่งขึ้นมาได้เองนะ นะสงสัยต้อง กดกันยาวๆต่อไปครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับขอแรงๆ Channel คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับช่วยผมลุ้นเฉยๆนะฮะแล้วก็ลุ้นไปแบบ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะเกมนี้ใช่ไหมเพราะว่าทางฝั่งเราบุกเขาไม่ค่อยได้เลยครับนะและโอกาสจบสกอร์ทั้ง2ทีมต้องถือว่าน้อยทั้งคู่นะฮะสำหรับแผนนี้นะอยากได้ก็ใต้คลิปเลยแล้วกันนะฮะส่วนผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปดูบอลดีกว่าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะนะฮะลาก่อยครับ